สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ชนิดหนึ่งนะครับผมที่เรียกได้ว่าเกือบจะถูกนำมาใช้ในสงครามจริงๆ และมันจะเป็นต้นกำเนิดของจรวดนำวิถีอัตโนมัติรุ่นแรกของโลกเลยก็ว่าได้ มันคือจรวดที่นำวิถีด้วยนกพิราบ โครงการพัฒนาอาวุธลับชิ้นนี้มีชื่อว่า Project Pigeon และในภายหลังถูกตั้งชื่อใหม่ว่า Project Orcon นะครับผมหรือ Organic Control เรื่องราวที่มาที่ไปของการพัฒนาอาวุธลับชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นยังไง และเขาใช้วิธีไหนในการนำนกพิราบมาเป็นระบบนำวิถีให้จรวด ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่มันไม่ได้ถูกนำมาใช้ เพราะอะไรกันแน่ เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาเริ่มฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธชิ้นนี้กันนะครับ Project Pigeon หรือ Project Orcon เนี่ยนะครับผมเป็นโครงการสร้างอาวุธจรวดนำวิถีหรือจริงๆแล้วเนี่ยมันคือ Guided Bomb หรือระเบิดร่อนที่ถูกเริ่มต้นนะครับผมเป็นไอเดียมาจากศาสตราจารย์เบอร์ฮัส เฟดริก สกินเนอร์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผมในจิตวิทยาและการศึกษาพฤติกรรมมนุษย์และสัตว์ในช่วงกลางๆของสงครามโลกที่สองเนี่ยก็เป็นช่วงพีคเลย ทางกองทัพสหรัฐเนี่ยต้องการระบบนำวิถีนะครับผมเพื่อมาติดตั้งให้กับหัวรบระเบิดไว้ใช้จัดการกับเรือรบของศัตรู เพราะการ dive bombing นะครับผมหรือทิ้งระเบิดใส่เรือรบในตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมีความแม่นยำที่ไม่สูงสักเท่าไหร่และเป็นอันตรายต่อนักบินมากเกินไป ไอเดียในการจัดการกับเรือรบของฝ่ายข้าศึกนะครับผมในระยะทางไกลปลอดภัยจากปืนต่อต้านอากาศยานเนี่ยจึงเป็นคอนเซปต์ที่ทางกองทัพเนี่ยต้องการจะสร้างขึ้นมาจริงๆ แต่ในยุคนั้นเนี่ยคำว่าระบบนำวิถีเนี่ยนะครับผมเป็นอะไรที่ซับซ้อนและใหม่มากๆ มีการใช้งานอย่างไม่แพร่หลายนะครับซึ่งระบบนำวิถียุคแรกสุดที่ถูกใช้กันในช่วงนั้นเนี่ยมันคือระบบของ gyroscopic ที่ใช้การถ่วงน้ำหนักกับแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักในการนำทาง อย่างในการใช้งานจรวด วี ทู ของทางเยอรมนีก็สามารถใช้งานยิงเป้าหมายได้จากระยะไกลด้วยความแม่นยำ แต่ทว่าเป้าหมายที่ทางอเมริกาต้องการทำลายเนี่ยมันไม่ใช่เมือง มันไม่ใช่เป้าหมายขนาดใหญ่นะครับผมมันเป็นเรือรบที่สามารถเคลื่อนที่ได้ เขาเลยต้องคิดหานะครับผมระบบนำวิถีใหม่ที่เป็นการนำวิถีแบบเรียลไทม์สามารถปรับองศานะครับผมเคลื่อนที่ตามเป้าหมายได้ ซึ่งเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆในยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ทันสมัยขนาดนั้นที่จะสร้างระบบที่มีความละเอียดอ่อนและล้ำหน้าขนาดนั้นออกมา ซึ่งในยุคสงครามโลกที่สองเนี่ยนะครับผมก็เป็นยุคที่นักวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยมีความสัมพันธ์กับรัฐบาลกับกองทัพในการคิดค้นวิจัยหาอาวุธใหม่ๆเข้ามาใช้งานทางการทหาร ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือดอกเตอร์สกินเนอร์ผู้ที่เป็นศาสตราจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นอาจารย์นะครับผมสอนและศึกษาในเรื่องของพฤติกรรมสัตว์และมนุษย์ ซึ่งก็เป็นแขนงหนึ่งของจิตวิทยา เขาจึงได้เสนอนะครับผมบอกว่าโอเค ถ้าเทคโนโลยีของระบบนำวิถีด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันยังสร้างออกมาไม่ได้ ลองใช้สิ่งที่เป็นออร์แกนิกดูไหม ออร์แกนิกในที่นี้เนี่ยนะครับผมมันก็หมายถึงสิ่งที่มีชีวิต เพราะเขาบอกว่าอากาศยานที่ดีเนี่ยก็ต้องมีนักบินที่มีคุณภาพด้วย เขาก็มองว่าไอ้คอนเซปต์ของจรวดนำวิถีที่ต้องการมาใช้เพื่อทำลายเรือเนี่ยไม่ต่างอะไรจากเครื่องบินนะครับผมเครื่องบินก็ต้องมีนักบินที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาสร้างนักบินกันไหมฟังตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไอเดียคล้ายๆกับจรวดนำวิถีด้วยมนุษย์ของกองทัพญี่ปุ่นอย่างจรวดโอกะเลย แต่นักบินของโอกะเนี่ยนะครับผมเป็นคนจริงๆ มันก็จะกลายเป็นการพลีชีพไปซึ่งทางกองทัพอเมริกาและสัมพันธมิตรเนี่ยนะครับผมไม่โอเค กับการใช้วิธีแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะใช้สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์มาทำงานนี้แทนเนี่ยมันก็จะเหลือแค่สัตว์เท่านั้นนะครับซึ่งด้วยความที่ดรสกินเนอร์เนี่ยนะครับผมเป็นผู้ที่วิจัยศึกษาพฤติกรรมสัตว์มาทั้งชีวิตเนี่ยเขาก็รู้เลยว่าสิ่งมีชีวิตที่มีศักยภาพในการทำภารกิจนี้มากที่สุดเนี่ยมันคือนกพิราบนั่นเอง ทีนี้มาดูกันว่าทำไมถึงต้องเป็นนกพิราบ เพราะนกพิราบเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โหเป็นสัตว์ที่โง่เนาะวันๆไม่ทำอะไรเดินไปเดินมาตามสวนสาธารณะอย่างเดียว จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยเพราะนกพิราบเนี่ยนะครับผมเป็นสัตว์ที่อาจจะไม่ได้มีความฉลาดมากสักเท่าไหร่แต่เป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณที่สูง ซึ่งสมองของมันเนี่ยมีการตอบสนองที่เร็วกว่ามนุษย์ถึง สาม เท่า สายตาของนกพิราบเนี่ยเฉียบแหลมมากๆ สามารถมองเห็นเป้าหมายเล็กๆ จากระยะทางไกล และที่สำคัญก็คือพฤติกรรมของนกพิราบนั้นสามารถฝึกฝนได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยสกินเนอร์ก็เลือกนักบินที่เหมาะสมที่จะมาบังคับอาวุธชนิดนี้ได้แล้ว ทีนี้เนี่ยอยู่ที่อาวุธแล้วนะครับผมว่าจะเป็นอาวุธชนิดไหนสร้างขึ้นมายังไง ให้มันตอบโจทย์ตามการใช้งานที่เหมาะสมกับนกพิราบได้ action ของนกพิราบที่ทำได้เนี่ยมันไม่ได้สามารถมาบังคับคันโยกถูกไหมมันไม่ได้มีนิ้วมือนิ้วเท้าอะไรนะครับผมมันมีเพียงแค่จะงอยปากของมัน เพราะฉะนั้น action เดียวที่มันจะทำได้เนี่ยคือการจิกดรสกินเนอร์เนี่ยนะครับผมเลยมีไอเดียที่ชาญฉลาดมากๆเลยในการใช้การจิกของมันเนี่ยนะครับผมเป็นการนำทางทำยังไงกันล่ะใช้การจิกของนกเนี่ยตรงนี้เนี่ยเจ๋งมากๆเลยนะครับในหัวรบของ missile หรือว่าห้องคนขับของนกเนี่ยมันจะมีกระจกหน้าปัดอยู่ สาม อันครับทุกคน ซึ่งในหน้าปัดแต่ละอันเนี่ยมันจะมีแผงวงจรที่ทำหน้าที่ควบคุมปีกและหางเสือของระเบิดร่อนลูกนั้นพูดง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับคันบังคับนะครับซึ่งเวลาจะใช้งานเนี่ยนะครับผมนกพิราบเนี่ยจะถูกฝึกให้มองหาเป้าหมาย ซึ่งนั่นก็คือเรือรบ แล้วก็ทำการจิกใส่เรือรบลำนั้น ถ้าเรือเนี่ยนะครับผมไปโผล่อยู่ที่หน้าปัดซ้าย นกพิราบเนี่ยก็จะทำการจิกนะครับผมไปที่หน้าปัดซ้าย มันก็จะทำให้จรวดนำวิถีหรือระเบิดร่อนของเราเนี่ยมันหันองศาไปยังเรือรบลำนั้นได้ถูกต้อง นกเนี่ยก็จะทำการจิกอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพื่อทรงตัวหัวรบอันนั้นให้อยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง จนมันพุ่งโดนเป้าหมายได้อย่างแม่นยำนั่นเอง ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยนกมันจะฝึกให้ฉลาดขนาดนั้นได้เลยเหรอ ถ้าทำได้จริงเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอาวุธในฝันเลย กลับกลายเป็นว่าดรสกินเนอร์เนี่ยสามารถฝึกนกนะครับผมออกมาให้ทำเป้าหมายนี้ได้สำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการฝึกของเขาเนี่ยก็จะเริ่มจากอะไรง่ายๆนะครับผมฝึกให้นกเนี่ยจิ้มในเป้าหมายที่ขยับไปขยับมา ก็จะมีความยากขึ้นนะครับผมตาม step นอกจากนั้นเนี่ยเขายังสามารถฝึกนกนะครับผมให้เล่นปิงปองแข่งกันได้ด้วยนะในการจิกลูกปิงปอง ตีโต้กันไปโต้มา และเมื่อนกพิราบพร้อมเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการทดสอบระบบนำวิถีแบบนี้จริงๆ เพื่อนำไปเสนอต่อกองทัพ ซึ่งการทดสอบเนี่ยก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี เหลือ step สุดท้ายแล้วนะครับผมว่ากองทัพเนี่ยจะตัดสินใจยังไงกับโครงการนี้ กลับกลายเป็นว่านะครับผมทางเหล่าบรรดาเสนาธิการทหารเนี่ยนะครับผมเคลือบแคลงใจนะครับผมกับการใช้งานนกพิราบด้วยคำถามง่ายๆเลยว่าแล้วถ้าเกิดนกพิราบเนี่ยมันเลือกเป้าหมายที่เป็นเรือรบของฝั่งเดียวกันล่ะจริงอยู่ที่นกเนี่ยมีสัญชาตญาณที่ไวสามารถมองเห็นเป้าหมายได้จากทางไกลแต่มันไม่สามารถฉลาดพอที่จะแยกแยะเป้าหมายได้นะครับผมสมมุติว่าปล่อยไอหัวรบอันนี้เนี่ยจากเครื่องบินทิ้งระเบิดนะในความสูงที่ปลอดภัยจากปืนต่อต้านอากาศยานเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าในท้องทะเลเนี่ยนะครับผมมันมีเรือรบของฝั่งเดียวกันอยู่ด้วยแล้วแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมารับประกันว่านกตัวนี้เนี่ยจะเลือกเป้าหมายได้ถูกต้องด้วยความกังวลนี้เนี่ยนะครับผมโปรเจกต์นี้เนี่ยเลยถูกยกเลิกไปโดยที่เขาเนี่ยอยากเอาทรัพยากรและเวลาเนี่ยไปพัฒนากับโปรเจกต์อื่นๆที่กำลังถูกพัฒนาและน่าจะมีศักยภาพมากกว่าโปรเจกต์นี้แต่ก็ไม่ใช่ว่างานของดรสกินเนอร์เนี่ยนะครับผมจะสูญเปล่าไปซะทีเดียวเพราะตัวโครงของระเบิดร่อนที่ตอนแรกจะเอามาใช้งานกับนกพิราบเนี่ยมันก็ถูกเอาไปใช้ต่อนะครับผมเพราะมันถูกออกแบบมาได้ดีมากกลายเป็นระเบิดที่มีชื่อว่า Bat Bomb หรือ เอ เอส เอ็ม เอ็น สอง ที่เป็นระเบิดที่นำวิถีด้วยเรดาร์อันแรกของทางกองทัพสหรัฐและจุดที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับผมคือองค์ความรู้ในการศึกษาพฤติกรรมของนกพิราบเหล่านี้เนี่ยเป็นฐานนะครับผมสำหรับการศึกษาและวิจัยในเชิงของจิตวิทยาอีกมากมายซึ่งได้มีการต่อยอดกันมาจนถึงปัจจุบันซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นคุณูปการที่มีความสำคัญต่อโลกใบนี้มากกว่าการสร้างอาวุธเป็นร้อยเท่าท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมกับเรื่องราวของอาวุธระเบิดร่อนหรือจรวดนำวิถีที่ใช้งานโดยนกพิราบครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับเรื่องราวของเราในวันนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจหนึ่งปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ